โอ้ชุดนี้งามคักครับว่ามันปลูกไว้ <laughs> เห็ดทานครับ <laughs> ทานเลือด ย่างขึ้นมาก็มาพ้อเห็ดเพิงนกยูงพอดีครับเนี่ยพี่น้อง ดอกงามๆหลายดอกอยู่ครับก็ได้เก็บแล้วครับ ชุดแรกเลยครับชุดแรกของเขาในค่ำคืนนี้ครับ โอ้งามแล้วครับเมื่อนี้ก็ได้นี่ครับชุดแรกแหกมานของเขาในค่ำคืนนี้ครับว่ามันคืนดอกอะ <laughs> ตีหากว่าแล้วล่ะครับโอ้ชุดนี้งามคักครับว่ามันปลูกไว้ <laughs> นะครับดอกหนึ่งเอาดอกหนึ่งนะครับดอกหนึ่งน้อยๆสุดท้ายโมโอ้ชุดนี้ก็งามอีกแล้วครับเห็ดนาแลครับเห็ดนาแลอีกดอกนึง สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะโคกละครับมื้อนี้ นี่แหละครับเขาเก็บขึ้นมาบางหัน ก็พอได้อยู่ครับ ก็ถือว่า เห็ดเริ่มออกแล้วครับ หลังจากที่แดดออกมานิดๆหน่อยๆจากเขาสิหมานซ้ำใดหรือสิหมานเห็ดหยังก็จังไปรุ่นน้ำกันล่ะครับ หลังจากหาขึ้นมาก็ได้ เห็ดเผิงนกยูงครับสองหมู่ หมู่ละห้าหกดอกอยู่งามๆอยู่ครับ เอาละครับเขากลับไปรุ่นน้ำกันเลยครับมื้อนี้ว่าเขาสิหมาน เห็ดอีหยัง ไปเลยครับ อืมพอแล้วครับเห็ดกอดอกนึง เป็นอย่างคือนอนเป็นแยงอยู่สิ ขึ้นมันหนักดินอนเป็นแยงอยู่ กออีกดอกนึงครับ อ๋อพอเห็ดกออีกดอกนึงแล้วครับ อืม เห็ดกอน้อย <laughs> งาม สองดอกครับ อืมเห็นไหมครับดอกหนึ่งยางงามเลย อืมนี่อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดก่อดอกแดงๆงามๆ ถือฝนละสีงามขนาด อืมอีกดอกหนึ่งครับ นะครับมองหันเขาเอาอยู่เนี่ยนะครับเบิ่งเขามาเบิ่งอีก สองดอก สองดอกเลยครับโอ้ โอ้แต่เสียดายครับ บ่มีคนเห็นเน่าครับบ่เอาดอกว่าปล่อยไว้เป็นเชื้อครับ เป็นนาแลครับ ก็อีกดอกนึงครับ พอแล้วครับพี่น้องเห็ดเผิง นกยูงครับสองดอกเดี๋ยวจะหาบางมูลอีกอยู่ เห็ดหน้าขาวครับ ออกเป็นหมู่ดีอยู่ครับหมู่นี่ โอ้ยอนเห็ดทาน เห็ดกัวสม <coughs> เห็ดกัวแดงนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยแดงมันเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ ขาขาวๆ นาแลครับ สองดอก สองดอกสุดท้ายเห็ดทานนะครับ เห็ดเผิงอย่าง เผิงถ้าเห็ดเผิงโอ้เห็ดเผิงขาลายครับ เผิงขาลายดอกงามๆเลยครับ ครับดอกงามๆ เห็ดทานครับ อืมพอเห็ดก้อยอีกแล้วครับ อืมเดี๋ยว สามดอก ใหญ่ๆเลยครับ สองดอกหันอยู่น้ำกัน เห็ดทานครับ <laughs> ทานเลือด เห็ดนาแลครับ ขาดีวะเนี่ยโอ้เห็ดนาแลครับขาดีอยู่ แต่เก่าเห็ดนาแลนี่เห็นมาขาเน่าเลยครับโอ้ดอกงามๆเลยครับพ่อ ครับจีมันงามเลยครับพ่อ อืม เชื่อไปเชื่อมาพ่อเห็ดเผิ่งสวย มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮามื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี้แล้วครับเนี่ย มื้อนี้ก็หมานเป็นเห็ดก่อครับเห็ดก่อแดงเฮาก็เริ่มกลับมาหมานเห็ดก่อแดงอีกแล้วครับดอกงามๆหลายดอกอยู่เด้อครับมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเห็ดก่อแดงอยู่ แล้วก็ช่วงแรกๆเขาก็สิได้เห็ดผึ้งนกยูงนะครับ ขายาวๆครับรสชาติก็สิเป็นกรุบกรุบกรุบอะครับรสชาติของเห็ดผึ้งนกยูงน่ะกินแซ่บครับถ้าดอกซ้ำนี่หรือใหญ่จักหน่อยคือช่วงเขาได้ช่วงยามมื้อเช้าช่วงแรกๆครับที่ลงไปล่ะเพราะหมู่หนึ่งหม่องที่เขาเคยเอาล่ะครับมันก็ได้ประมาณสิบดอกละมั้งนะครับ แล้วก็มีเห็ดหน้าขาวมีเห็ดถ่านแหน่นิดหน่อยล่ะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็สิเป็นส่วนมากสิเป็นเห็ดก้อนนะครับถือว่าหมานเห็ดก้อนล่ะครับมื้อนี้ แล้วก็สิมีเห็ดเผิงขาลายแหน่หน่อยนึงครับสองดอกมั้ง บนกันมาเห็ดนาแลก็มีครับก็ถือว่าเป็นเห็ดรวมนะครับมื้อนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องแต่เพียงเท่านี้แหละครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจคือเก่าล่ะครับขอบคุณทุกซับทุกเม่นทุกการรับชมล่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครองปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านครับผม สวัสดีครับ ได้บ่ได้บ่ โอ้ย หาหามาตะโคคุณ